แต่อย่างว่านะ ที่เนี่ยคน ลาวเขาก็มีไร่มีนาเนาะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้หรอก แล้วคนจีนหลายเนาะที่อุดมชัยเนี่ย
เอาลงไป
ไปใส่
เอาลงไป ไปไป
ไป
ไป
นึกว่าไม่มีคน
อ้าวเขาเรียกได้ดิ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ไม่ก็กระเป๋าวางละเกะละกะไง
อ๋อ รถนี่ดีกว่ารถ ตุ๊กตุ๊กได้ <laughs> สะดวกสบายเนาะเงียบด้วย
拜拜的，拜拜很好，看你好，拜拜加
อันนี้ฮอนด้า
很可以，有很好，有的
กินข้าว
哎，加哈加哈过来，你看来啊，
มีคนอะไรหรอ
哎，不变样，反正拜了号码了吧，晓得了吧？加哈，不好意思啊，你看过不来啊， <laughs> 来的来的，
อ๋อเขามากินข้าวนะ
哎，很好，也包不来啊。
เนี่ยโรงแรมนี้ก็โรงแรม อยู่ตรงนี้ก็ใกล้ มีร้านอาหาร
来来
เขาขับเรียก
ลืมเครื่องตัวเอง
มีการมาเรียกบอกว่ามาเอาเพื่อนอีก
เออ เขาไปไหนเนี่ย
ลืมเครื่องเลย
ฮะ
เขากินข้าว
ลืมเครื่อง
เครื่อง ไอ้คนจีนเนาะ
感谢感谢啊，好，嗯，好。
ไวไฟ อันนี้ในตัวเมืองนะครับ
ใช่
แล้วก็ แนะนำนะครับให้นั่งรถกอล์ฟเนี่ยสะดวกสบายดีไม่แพงด้วย เที่ยวในเมืองรอบๆอย่างเงี้ยเราก็ไปสถานที่ต่างๆ ก็1,000 กีบใช่ไหม
ใช่ค่า
ก็ 10,000หนึ่ง
คนละหมื่น
คนละหมื่น
กีบ
อันนี้ก็น่าจะเป็นธนาคารก่อน อันนี้ก็ในเมืองนะ อุดมชัยก็สถานที่เที่ยวก็อยู่นอกๆเมืองนะแต่ส่วนมากเข้ามาก็ไปหนองเขียว ไปหนองเขียวไป เดียนเบียนฟู อันนี้ก็ในเมืองเนี่ย ก็ตลาดนะ ถ้าถามว่าไกลมันก็เดิน นะถ้าเดินบ่อยๆก็
ใช่
ไม่ไกลเพราะว่าไม่ไกลแต่เรานานๆเดินทีก็ไกล <laughs> แต่ก็ไม่ไกลนะประมาณ500 เมตรเนาะจากที่พักเนี่ย
ตลาดอันนี้รู้สึก800มั้ง
800ใช่ไหม
ใช่
ก็ชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับเราเที่ยวด้วยกันตามสบายๆเพื่อนๆบางทีอาจจะไม่มีเวลาเราก็ดู YouTube ของเที่ยวด้วยกันนะฮะ ไปเรื่อยๆดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะเราก็ไม่ว่ากัน เรา เพิ่งหัดทำก็ฝากYouTube ช่อง Channel เที่ยวด้วยกันนะครับ ไว้ให้กับเพื่อนๆได้ดู ก็ มีอะไรก็ตำหนิติเตียนได้แต่อย่าด่านะเพราะเรามือใหม่ <laughs> นะมือใหม่ เราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้ผู้ที่ ไม่มีเวลาว่างหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย นะก็ได้ชมไปเก็บ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ในตัวเมืองนะครับ
แสดงว่านี่มันยังปล่อยๆนะเนี่ย
ใช่ ร้านค้าส่วนมากก็เดี๋ยวนี้คนจีนนะฮะก็เข้ามาทำการค้าขายที่เมืองอุดมชัยเนี่ย คนจีนเยอะ คนจีนเขา รัฐบาลเนี่ยก็ส่งเสริมให้ออกคนจีนออกมาจากประเทศ เพื่อมาต้อง ตั้งรกเพราะ ประเทศเขาคนเยอะอ่ะเขาก็ จะทำมาหากินกันอยู่แล้วแหละแล้วคนจีนเป็นคนขยัน นะเขาก็ส่งมาทางด้านเอเชียเยอะไม่ว่าจะลาวกัมพูชาไทย นะฮะก็มาทำมาหากินเปิดร้านรัฐบาลก็ให้เงินกู้ คนจีนก็มาค้าขายด้วยความอดทนนะสร้างเนื้อสร้างตัวบางคนก็มาได้ลาวได้ภรรยา คนลาวเพื่อเป็น แนวทางการอยู่ของเขานะครับ เพราะว่าคนจีนก็ส่วนมากก็มาจากแถวสิบสองปันนา เมืองลา ก็โอเคอยู่นะ ผมว่าเราเที่ยวหาความรู้ไปเรื่อยๆ บางท่านที่ เป็นแฟนรายการของ Channel YouTube ของ เที่ยวด้วยกันก็ได้ดูอาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ที่ เรา เสนอนะฮะเราก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาเที่ยวนอกจากเราทำงานแล้ว ถ้ามีเวลาพักผ่อนเราก็จะมาหาความรู้เรื่อยๆ เป็นกำไรชีวิตนะครับ แล้วก็มาชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อนๆก็ มาชาร์จแบตเตอรี่เหมือนเราก็ดีเหมือนกันนะ การท่องเที่ยวก็จะได้คึกคัก โควิดก็ทำลายทั่วโลกเนาะเศรษฐกิจ ซบเซา ไม่ว่าประเทศไหนประเทศไหนก็ซบเซากันเป็นแถวเลย ก็โอเคเราก็พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สถานีรถไฟความเร็วนะครับ อุดมชัย ก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณ จักโลเนี่ยเข้าเนี่ย2 กิโลเท่านั้นเองนะไม่ไกลเนาะ ไม่เหมือนหลวงพระบางหลวงพระบางก็7-8 กิโลนะ อันนี้ก็แค่2 กิโลแต่ว่าทางไม่ค่อยดีเนาะ เป็นหลุมเป็นบ่อมันก็ยังไม่ได้พัฒนายังไม่ได้ เหมือนกับเทศบาลหรือว่าแขวงเนี่ย เงินน้อยหรือไงเราปล่อยให้ถนนเสียหายเยอะเลย เราก็ขึ้นสะพานอันนี้แม่น้ำ บอกว่า ใช่ไหมแม่น้ำเหรอเนี่ยโอ้โหไม่มีน้ำเลย เอ๊ะตอนเรามาเราไม่ได้มาทางนี้ดีกว่าเนาะ มาบอก มาด่านภูเขานะโอ้สวยภูเขาใหญ่ อากาศตัวนี้คือฟ้าฝนนะฮะ รถกอล์ฟ นุ่มนวลดี สบาย เมืองอุดมชัยหรือว่าเมืองชัย เมืองไซเมืองชัย เราก็อ่านไม่ค่อยออก เราขอจบแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเราจะไปสถานีรถไฟแล้วค่อย ต่อคลิปหน้าโอเคครับ สวัสดีครับ